สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย เสร็จงานเย็นเลยนี่ยายพินจะมาบอกว่า จะมาเล่าให้ฟังว่า ถุงไอเนี่ย ถุงแกงกับถ่ายคลิปอยู่นี้ก่อน ถุงแกงกับ เอาว่าถุงใส่แกงไปไว้ไหนล่ะ ถุงใส่แกงแบบนี้ทีนี้ยางมัดนะปกติยายพินใช้ถุงใส่แกงมัดเนาะเม็ดบอนสีอะเห็นไหมฝักแบบนี้เนี่ยยายพินจะใช้ถุงใส่แกงมัด เนี่ยจ้ะ เมื่อกี้คำดอกหักไปดอกดีเอ้ยไม่ใช่ก้านดอก อันนี้เป็นก้านใบนะเดี๋ยววันนี้ยายพินดูให้จบนะจ๊ะดูดูยายพินกันให้จบนะแล้วจะรู้ว่ามีประโยชน์ วันนี้มีแต่สาระมีแต่สาระเนี่ย ถุงไนล่อนมันหมดยายพินใช้ถุงใส่แกงใส่นะแบบเนี้ย เนี่ยนะ นี่จ้ะ ใช้ขาได้ขานั่นเอานะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ใกล้จะแตกแล้วนะประมาณสี่ห้าวันก็น่าจะแตกละ อันนี้ถุงถุงไนล่อนมันหมดเนาะยายพินสั่งในเฟซไม่รู้เฟซไหนจำไม่ได้จ้ะจำไม่ได้ จะสั่งใหม่ก็นึกไม่ออก เอาอันนี้เอายางมัดไว้นะ อันนี้รอฝักนี้แตกเนาะ ใครที่สั่งเม็ดบอนสีก็ยายพินยายพินยังไม่ได้ส่งให้นะเพราะที่แตกวันนี้มีสีเหลืองสีเดียวจ้ะยายพินจะคละสีจ้ะรอเม็ดนี้แตกอีกสักสามสี่วันยายพินจะส่งให้จ้ะ ก็รอดอก ที่แตกไปมีแต่สีเหลืองสีเดียวนะยายพินเลยไม่ได้ส่งให้นะจ๊ะถามว่าเพื่ออะไรและอีนี้ยายพินจะเล่าให้กวางหน่อยอีนี้ยายพินใช้ถุงไนล่อนแบบเนี้ยไม่แพงหรอกจ้ะ ยายพินสั่งมามันโหลละแปดสิบบาทมั้งเนี่ย จะเปิดให้ดูนะโอ้โหกรรไกรแกโคตรคมเลยยายพิน โอ้กรรไกรแกทำไมคมขนาดนี้เนี่ย อืม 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 แกเนาะ อันนี้ยายพินใช้ถุงไนล่อนนะ มีขายจ้ะโหลละไม่กี่บาทละจ้ะแล้วนี่จะสั่งใหม่ไม่มีหาไม่เจอหาเฟซเขาไม่เจอนะเดี๋ยวยายพินทำให้ดูโอ้ถูกไป เพราะว่ามันใช้ไม่ได้มันมันมันไอ้นี่เนี่ยยายพินจะให้ดูนะ ความที่เม็ดบอนของยายพินมีคุณภาพเนี่ยฝักแตกเนี่ยดูเนี่ย ฝักแตกแล้วยายพินไม่ได้ไปดูนะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ ความที่โอ้ย <laughs> มันไม่ถึงกล้องแล้วก็จะให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูอะไรกันล่ะเนี่ย ดูเนี่ย เห็นไหมข้อดีของการใช้ถุงไนล่อนนะจ๊ะ เม็ดบอนขึ้นเป็นต้นมาเลยเนี่ยกระจุกกระจุกกระจุกอุ้ยหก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 แม่จะให้ดูอย่างใกล้ชิดเห็นไหม ผลของการข้อดีใช้ถุงไนล่อนเนี่ยขึ้นเป็นร้อยเลยนะจ๊ะเนี่ยเป็นปึกเลยน่ะ บอนกาบนะเนี่ยยายพินไม่ได้ไปเก็บเม็ดแก่ๆแตกๆอ่ะ แล้วจะเล่าให้กวางเก็บอย่างนี้ก่อน หัวบอนสองหัวเนี่ยใส่แห้งตายแน่ว่าจะผ่ายังไม่ได้ผ่าเลยหมกไว้ตรงเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรสักทีหนึ่ง มาเดี๋ยวพาไปดูว่ายายพินจะทำอะไรอีกมา แล้วอีนี้อุ้ย เฮ้ยกล้องรุ่นใหม่มันกลับทางวิดีโอได้ด้วย กล้องเครื่องเก่าว่าถ้าถ่ายวิดีโอถ่ายหน้าไหนก็ไปหน้านั้นอีนี้ไม่รู้ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ไม่รู้ว่ามันกลับทางได้เฮ้ยดีใจจังเลย ไม่รู้นะเนี่ยว่าแกเก่งขนาดนี้เครื่องนี้มาเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ เมื่อวานวันก่อนเนี้ยยายพินก็ดอกบอนน่ะมันหมดรุ่นหมดอายุแล้วเนาะไม่ค่อยมีบอนออกดอกใช่ไหมล่ะยายพินก็เลยไปซื้อปุ๋ยเกตมาปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรสิบหกสิบหกมาให้ตาแดงฉีดแล้วก็เลยชื่อตาแดงก็เลยหุ่นเหลือฮอร์โมนข้าวอยู่ ฮอร์โมนฉีดข้าวอ่ะ เดี๋ยวยายพินจะต้องบอกก่อนนะระหว่างข้าวกับบอนเนี่ยมันเป็นคนบอนคนละประเภทกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ว่ายายพินทำไมต้องมาทำคลิปให้ดู อันนี้ ตาแดงอ่ะแกด้วยความหวังดีก็อยากให้บอนยายพินน่ะงามๆแล้วก็มีไอ้นี่ มี มีมีดอกเยอะๆเนาะแกก็เลยใส่ฮอร์โมนข้าวลงไปด้วย ฮอร์โมนเขาเรียกฮอร์โมนลมเบ่งฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยบำรุงข้าวให้ แถวบ้านยายพินเขาเรียกฮอร์โมนข้าวอ่ะ มันเร่งรากกระชากยอดรากรวงอะไรเพิ่มปุ๋ยเพิ่มแป้งอะไรอ่ะ ดูนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าฉีดไปสองคืนเนี่ยดูเนี่ยดูเร่งซะเนี่ยอ่อนช้อยแขนเป็นนางระเวงเลยก้านบอนล้มเลยนะเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าก้านบอนอ่อนนอนหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ข้อบ่งชี้ในการใช้ปุ๋ยเขาจะเขียนอยู่ว่าพืชใบกว้างพืชใบแคบ อย่างบอนสีนั่นเป็นพืชใบฟางและเป็นเป็นพืชที่ว่าใบอ่อนๆอ่อนๆป้อแป้ป้อแป้เนาะ ตาแดงแกก็บอกว่าอยากให้บอนยายพินงามและออกดอกเยอะๆบอนงามๆออกดอกเยอะๆยายพินจะได้มีบอนผสม เม็ดจะได้สมบูรณ์เพราะว่าใช้สูตรสิบหก สิบหกสูตรเสมอเนี่ยมันจะบำรุงอ่ะถ้าเป็นเม็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเม็ดที่มีคุณภาพไง ดูนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าดูกันนะจ๊ะเนี่ยนอนหมดเลยเนี่ย เล่งลากกระชากยอดกระชากซะหงายท้องหงายไส้หมดเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูกันนะจ๊ะว่าตาแดงทำกับยายพินอย่างเงี้ยเนี่ย จะให้ยายพินทำยังไงเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า